ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมมีข่าวดีจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ วันนี้เนี่ยเขาได้ชี้แจงวิธีการขอรับเงินชดเชยจากประกันสังคม กรณีว่างงานจากเหตุการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ ครับจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับทำให้หลายกิจการประกาศปิดตัวลงในช่วงนี้ ซึ่งคนที่เป็นลูกจ้างในระบบประกันสังคมเนี่ยก็สามารถขอรับประโยชน์ทดแทนได้นะครับ กรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัย โดยมีขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง ลูกจ้างเนี่ยกรอกแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนแบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด แล้วส่งให้นายจ้าง พร้อมกับแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร สอง นายจ้างรวบรวมแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนแบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด จากลูกจ้าง สาม นายจ้างบันทึกข้อมูลในระบบ e-service ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยจะบันทึกข้อมูลจากลูกจ้างตามแบบสปส สองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด หนังสือรับรองการหยุดงานกรณีราชการสั่งปิดกรณีกักตัว นายจ้างที่เข้าระบบครั้งแรกจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สี่เนี่ยนายจ้างนำส่งแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนของลูกจ้างที่บันทึกข้อมูลในระบบ e-service ไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนภายในสามวันทำการ นับตั้งแต่วันที่บันทึกข้อมูลลงระบบ e-service ห้า หากข้อมูลถูกต้องครบถ้วนสำนักงานประกันสังคมก็จะโอนเงินเข้าบัญชีภายในห้าวันทำการกรณีเงินไม่เข้าบัญชีนะครับให้โทรไปที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมนะครับก็แจ้งว่าหากสถานประกอบการที่ไม่สามารถบันทึกเข้าระบบ e-service ในวันที่ ห้าถึงหก มกราคม หกสี่ ได้เนี่ยขอให้โทรติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาที่สะดวกหรือผ่านสายด่วนประกันสังคมหมายเลข หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผู้ประกันตนที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนที่มีเงินสมทบครบ หก เดือนใน สิบห้า เดือนนะครับจึงจะเกิดสิทธิ์รับเงินกรณีว่างงานแต่ไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงานเนื่องจากต้องกักตัวหรือเฝ้าระวังการระบาดของโรคหรือไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างต้องหยุดกิจการไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนเนื่องจากคำสั่งปิดสถานที่ชั่วคราวจากทางราชการเพื่อป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติและลูกจ้างไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นนะครับ ซึ่งลูกจ้างจะได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างรายวัน โดยให้รับตลอดระยะเวลาที่มีการกักตัว หรือเฝ้าระวังการระบาดของโรค หรือมีคำสั่งปิดสถานที่ดังกล่าว แล้วแต่กรณี รวมกันแล้วไม่เกิน เก้าสิบ วัน ซึ่งสำนักงานประกันสังคมกำหนดให้นายจ้าง และลูกจ้างดำเนินการขอรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับลูกจ้างใดที่ได้รับผลกระทบจากกรณีที่มีการสั่งปิดนะครับ หรือมีการหยุดงานจากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้ท่านรีบดำเนินการนะครับ กรอกแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนส่งให้นายจ้างนะครับ ในส่วนของนายจ้างก็ให้รีบดำเนินการบันทึกในระบบ e-service ในเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม แต่ถ้ามีการเข้าระบบแล้วนะครับ เมื่อวันที่ ห้า ที่ หก มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย แล้วไม่สามารถดำเนินการได้ ก็ให้ติดต่อสำนักงานประกันสังคม หรือโทรสายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยผู้ที่จะได้รับเงื่อนไขเนี่ยจะต้องเป็นผู้ประกันตนที่มีเงินสมทบครบ หก เดือนแล้วในระยะเวลา สิบห้า เดือนนะครับครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ